โอ้ งูเห่า งูจงอางนี่ นี่ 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 ชูคออยู่นี่ ยายจ่อย
เห่า เห่า เห่า
ฮะ
เห่า ดำเลย เห่า ติดด่างกันบ่ ติดด่าง
จังหวะ
มันขาด่าง
เห่าหยังคือดำอะ
เห่าดงเนาะ
ฮะ
เห่าดง
เห็นแต่หัว
งูใหญ่แท้บ่
ไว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 
แล่นไปแล่นมาดีไปว่า
เสียบของเขา
กล้องแบบไหน
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปดอก
โอ้ มันขายดังไปเว้ยลูกพี่
ฮะ
ไปขายดังนี่แหละ ไปเว้ยเนาะ ติดดัง
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถ้าเทียบมาติดดังเบิ่งให้ด้วย
โอ้ เห่า
ฮะ
เห่าเหรอ
เอาดิ
เห่า เห่า ไปติดดังเหรอ ไปหรอก
เอา
งูเห่า
เอาลูกดีแม่ เอาอีกดี
เมื่อเช้าย่างเลาะมาบ่เห็น เพราะว่าขึ้นไปถึงเขาเดียว
โอ้โห ดำขึ้นเลย
เอาครับ
แดดร้อน พอได้เลย
อย่าไปตีเด้อ
ตีหรอก
เอาไอ้จ้อย
ลองเคลียร์เบิ่งดู ติดด่างบ่
ติดด่างงาม
ฮะ
ติดด่างหรือว่ามันหลอกขาด
ติดด่างก็เหรอ ติดด่าง โอ้
โอ้ย แขนเลยกัน
ของแท้บ่
ของแท้
ติดด่าง
โอ้ เห็น เห็นจังซี่ เห็นจังซี่แหละ แต่พอได้ขนหมู่นั่นขึ้น
บ่ติดดอกเนาะ ฮะ
ติดแล้ว บ่ติดอยู่นี่
โอ้ ติด ติด
ติด
เอาละ
ระวังพ่นใส่เด้อ ดูล่ะ พ่นเจี๊ยกๆ เลย
มันติดบ่จอย ว่าบ่ติดดอก คือหัวมันออก
ติดไปที่ไหน มันไปบ่เป็นน่ะ ติดอยู่คอมันน่ะ
เออ
โอ้ เสียวแล้ว
โอ้โห ใส่นี่ไหม
กูน่ะบ่
ห้องคอย
จะเอาไม้หัน เปิดใบไม้หัน
ห้องคอย
เอาดงรักเนี่ย
ฮะ
โอ้ ขึ้น ได้ขนขึ้นไปเบิดเด้
เอาเปิดใบไม้
มัน
ให้มันเห็นแจ้ง
นี่หาได้ไปปิดอยู่ โอ้ย เห็นเลย
เออ เออ เบิ่งมันคอมันหันอีหยังสิ
เขาไปพันด่างบ่
มันคออันเด้
เจ็ดต้นน่ะ
แม่นบ่
ฮะ
เออ
อาม ลองจับดู
เออ หัน
จะมี
73
จับมาเบิ่งหัว
เออ แม่นอีหลีว่ะ เลขอีหลีหันบ่
มันขอไข่บ่
พุ่นน่ะ เขาเบิ่งงู พุ่น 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 พุ่นน่ะ
เห็นไหม
โอ้ คือแผงงาม
โอ้ หัน แผ่ใบเบี้ยแล้ว
จักเม็ดเนี่ย
กว่าบ่ได้เขาไปพ่นพิษเลย
ฮะ นั่น
โอ้ย บ่แล่น
มาใกล้ฮักแหล
โอ้ย ขาหันตั้งแต่
2 เมตรพุ่นน่ะ
โดดลงน้ำ โดดลงน้ำก็บ่ทัน
เว้ยเด้
อย่าให้มันเข้าตา
โอ้ย หา
รุ่นพ่นพิษนะรุ่นเนี่ย
ฮะ
พ่นพิษเนี่ยซุปเนี่ยแต่ซุปอีกรุ่นกัดมันพ่นมันเป็นกัดทั้งเป็นทั้งเดียว
อ๋อ นี่ครับ
เอาเดินมาใส่เราก่อน จะไป
อีปล่อยได้เด้ได้เลย
เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่น มาปลดออก ตัวละ
พ่นพิษไก่เติมอยู่เลยพ่นปุ๊บเลย
มันบอกเลขเดือนไหม
เขาคือ
ฮะ บอกเลขบ่ใช่
เดี๋ยวผม ผู้ใดตาดีเพิ่งเอาเด้อถึงเรื่องนี้เมื่อกี้ไปมาสดเลย
ฮะ ถือว่าเราหั่นน่ะพ่นพิษ ฮะ
79
เอ้าส่งอลัมบ่อย
ครับ
<laughs> อามอลัมบ่อย
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ ปล่อยไฟมาไล่หน่อย
ไฟไก่เริ่มคือ
เออ
2 เมตรเลยมัน
มันเคลียร์บ่ออกดอก
บ่ออกแล้ว
ไปจับบากันนั่น
ต้องใส่แฟลชชิว เดี๋ยวแกก็สิหดหัวมันก็สิออกเองดอก พอพึ่งคออยู่มันออกบ่ได้ตัว
ออกง่ายนะพี่พูดเลย
ฮะ เออ
พูดเลยพูดเลย พูดเลย
โอ้ยมันน่ะ
นี่เจอแล้ว เข้าดง
ดำคือลือเลยวะ
พุทธเนอะ
ปัดโธ่
เอาอันบ่มีเกี่ยวเตียนมาสางออกนั่นน่ะ
ฮะ
เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม พอไอ้ใส่ยาวๆเราดึง มองข้างมัน ขาดออก
เดี๋ยวสิโทรบอกคนมาเอาออก เพื่อความปลอดภัย
ไปว่าเป็นดอกหดคือเขา
ฮะ
หดลงก็คือเขามัน
ว่ามัน
น้อยเดียวกันมัน
จะพ่นพิษใส่เข้าตาเนี่ยมึงเอ้ย นี่ครับพี่น้อง
หันเลย
ยาวประมาณ
โอ้บ่ตายหรอก <laughs> ตายเลยเนาะ
เกือบ 2 เมตร
เนาะบอกคนมาออก
เออ
กล้าเสี่ยงพ่นพิษบอกไก่เขากิน
<laughs> ตีบ่ได้เนาะ <coughs> อันตราย เอาย้ายกระสอบไปไว้ทั้งหลังบ้านเนี่ย <laughs> เฮ้ย หมานี่แล้วมันดิไป เออ ตัวเอ้ยเดี๋ยวผมบอก จับไปปล่อย คายออกบ่ได้ติ ปู
นั่นน่ะมันเอามาแล้วนั่นน่ะ
คายออกบ่ได้บ่
โอ้มันก็จะตีเองนี่นี่
บ้าเลย
มาดิงูขนาดนี้เอาไปชม
เนี่ยเดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ย
จะให้มันออกไปใส่มันไม่ใช่แมวนะหลักมันเป็นงูพิษ
ไม่ใช่โทรให้ไอ้เนี่ยเขามาจับ
ตัวใครใคร
ก็โทรไอ้อะไรนะ191อ่ะ
มันก็จะดังใหญ่เดี๋ยวมานี่
ฮะ
มันก็จะดังใหญ่เดี๋ยวมานี่
อ๋อจะดังอะไรเขาไม่จับงู นี่ครับพี่น้อง วันทำงานวันแรกนะครับ มาทักทายปีใหม่ นะ ต้องจับไปปล่อยครับ ปล่อยสู่แหล่งธรรมชาติ
เทศบาลเรื่องงูจงอาง
ไม่ใช่จงอาง
ตรงหูอ่ะ เร็ว ใหญ่ไม่รู้ว่าก็ดูถึง
ดำคือลือ
เออกูภัยหน่อยเร็ว จับหมาเข้าบ้านกันแล้วกูภัยมา
<laughs> ยกหัวเพอเวอร์เพอเวอร์เลย นะ หาแนวปกไว้เด้อ ตอนตากฝนมันจะเปียกเด้อ
แอบไป ไปดูไว้เดี๋ยวเทศบาลมา
ฮะ
ใช่ผม
ไปรดต้นไม้ทำไมจะมาจับงู รดต้นไม้ล่ะ มันจะเอาหมาเข้าบ้าน
สอบปุ๋ย
เทศบาลก็ว่าให้เมนโทรบอกกู้ภัยมาจับ
แผ่นสังกะสีก็ได้จ้อย ฮะ
ให้เมนโทรบอกกู้ภัยมา โทรหรอก แม่อยู่บ้านจะออกไปนะเดี๋ยวงูกัดงูตายนะ ไปนอนอยู่ที่ประตู ไอ้ผมเก่งจับงูได้แล้วหลง
เออเอาไปซนข้างในพี่ก็ได้มันจะบ่เปียก โอ้ยมาวางทับไปนี่
นี่แล้วเนาะ
ทาน
งู
บริเวณหลังบ้าน งู เออ พ่นพิษไก่เด้
ฆ่าไก่ ไก่ดำ
น้ำอันยังเลือดไก่
อืม
จูดเนี่ย
<laughs>
จะได้หาแป้นไปอัด
ฮะ
อัดในห้องอยู่ หูมันไงมันสิยันโอ้มาเห็นจังซี่ บุ
โอ้ยหม้องคนนอนมันสิเข้าไปจั่งใด
โอ้ยมันอุ่นเด้
นะ
มันอุ่นเด้
เอ้
เออมื้อเช้านี่ผม จนได้พาดไปถึงนั่นเบิดเนาะ
มันหยังฟาด
บ่กองบ่กองจักอันละ กองบ่ได้แล้วมันสิซน
โอ้ยเขาบอกอามนอนหกกว่านี้อีก
โอ้ย บ่ห้องกลางห้องกลางยังสินี่ได้พื้นมันน่ะ
เอ้ามักห้องกลางก็ย้ายห้องกลางตัว
บ่เออเดี๋ยวได้ใหญ่อยู่เบิ่งเลาะนะครับ
<laughs>
แต่ว่ามันโล่งดีเด้
เอา พี่น้องเบิ่งดูอามเป็นตาลอดบ่ ฮะ
เป็นตลอดอยู่ครับ
รอดอยู่
มันจะเข้าไปใกล้เด้อ เพราะเดี๋ยวไปติง เพิ่นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นสิมาเอาจับไปปล่อยบ่ทูพู้นดอก โอ้มื้อเช้าย่างลงมา สอดไปจนฮอดพุ่นเนาะ บ่เห็นมาตอนใดวะ โอ้ยปลาอยู่พุ่น น้ำคอน แห้งสิหมดแล้วเด้
ครับครับ
มื้อแลงจับปลาตัวปลามุมนู้นน้ำ
แม่นบ่
เหลือเพราะไอ้แจะนี่
ครับ
เอาพี่น้อง เช้านี้ก็ พบงูขอให้โชคให้โชคร่ำร่ำรวยรวยปีใหม่ในการทำงานสู้ปู่สู้คน จังว่ากัน <laughs> ทริปพิเศษนะครับ ช่วง เช้าวันที่ 4 พญางู กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีพี่น้อง